ครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ยังคงอยู่ในงานไม้อีกเช่นเคยนะ ช่วงนี้งานอิเล็กทรอนิกส์ก็เบาๆไปนิดนึงนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะต้องมาทำโต๊ะวงเดือน เอาไว้ใช้ เอาไว้ใส่ เอาไว้เขาเรียกอะไร อย่างบางทีเราอยากจะ เอ่อสไลด์รูตรงกลางเงี้ยเพื่อใส่แบบพวกแผ่นหรืออะคริลิกหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่มีตัวสไลด์เลยนึกออกไหมเราจะมานั่งขูดเจาะมันก็ยากไงจริงๆเรายกวงเดือนมาก็ปาดปลื้ดได้เลยอะไรเงี้ย แต่เราไม่มีโต๊ะวันนี้ก็เลยจะมาประกอบโต๊ะวงเดือนกันแบบ mini mini ตัวเล็ก อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะ ก็คือ เพื่อนๆที่มีอยู่แล้วก็คือมีวงเดือน แล้วก็ก็สามารถถอดออกได้ประกอบกับโต๊ะก็ได้นะแล้วก็ของคุณพ่อจะไม่ได้ใช้ไม้โครงแข็งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้โครงไม้จอยนะส่วนใหญ่นะแล้วก็ไม้อัดสิบมิลนะก็อยู่โต๊ะอยู่จะประมาณแค่ไม่เท่าไหร่เองประมาณ หกสิบเซนได้มั้งหกสิบแปดสิบประมาณเนี้ยนะทำแบบทิ้งไว้ให้ข้างล่างใต้โพสต์นะใครที่อยากจะทำโต๊ะเล็กๆแบบนี้ไว้ใช้ที่บ้านเองเนี่ยก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดแล้วถ้าเกิดไม้มันใหญ่กว่านี้มันสามารถมีพื้นที่กว่านี้ก็คือทำให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล็กเท่าคุณพ่อเพราะคุณพ่อเนี่ยต้องการเล็กจริงๆเลยเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เลยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Sub และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family นะครับโอเคอุปกรณ์ที่ต้องมีนะหลักๆเลยนะ สว่านมือหรือสว่านถ่านน็อตเกลียวปล่อยนะดอกสว่านเจาะนำนะครับประมาณนี้คร่าวๆเบื้องต้น นะแล้วก็ไม้ชงไม้ฉากตลับเมตรดินสอนะครับเดี๋ยวเราจะทำขาก่อนโดยการที่ก็คือเราจะเอามาทำการเป็นอย่างนี้ นะ อย่างนี้แล้วก็ ยิงน็อตเกลียวปล่อย สามจุดหนึ่งสองสามนะก็จะออกมาเป็นลักษณะขาตั้งแบบนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง นะ อันนี้แล้วก็ตัวคิ้วมันก็จะอยู่รอบนี้ แค่อย่าไปไหนมันจะต้องมีที่จับนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ฮะประมาณนี้ครับ นะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก เนี่ยครับประมาณนี้ โต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีขา สี่ขา เนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้มีขาสี่ขาตันๆเตี้ยๆแบบนั่งทำไม่ได้อะไรมากแล้วตรงกลางก็เป็นที่ดันขึ้นดันลงได้ นะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันต่อเลยดีกว่า โอเคก็เนี่ยนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับขาโต๊ะแล้วนะอันนี้ขาโต๊ะวงเดือนเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบโต๊ะวงเดือนกันนะครับก็จะมีท่อน นี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเจาะเสร็จแล้วนะก็ เนี่ยครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องใส่ ขาแบบนี้อีกข้างหนึ่งเพื่อสไลด์ได้ไม่งั้นมันไม่ลื่นนะนะมันจะเบาลงไปใส่อีกข้างหนึ่งนะ เนี่ยเลื่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตัววงเดือนนะ นี่ก็ประมาณใส่ได้แล้วนะใส่โต๊ะได้แล้ว อันนี้ก็แท่นวางวางแล้วนะครับก็ มันจะมีรูที่เราเคยเจาะเอาไว้นานแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือคุณพ่อเคยใช้ทำโต๊ะใหญ่ไปแล้วตอนนี้ก็คือต้องมาทำโต๊ะเล็กเพราะว่าพื้นที่ไม่มีเหมือนที่บอกนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาหาฉากมัน ก็จะประมาณนี้ก็เราก็ตอก เป็นไกลแล้วเดี๋ยวเราเจาะรูทะลุลงไป แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะตรงไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็โต๊ะตัดติดตั้งวงเดือนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเหลือทำปลั๊กแล้วอาจจะทำคานค้ำด้านล่างหน่อยเพื่อไม่ให้โต๊ะมันโยกเยก แต่ณตอนนี้มันไม่โยกหรอก เพราะว่าด้วยความที่มันตัวเตี้ยแล้วมันสั้น นะ เอาแบบนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ได้ทำยกสูงอะไรเหมือนยืนทำ นะ เป็นโต๊ะเล็ก โต๊ะขนาดเล็กนะ เอาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยวเราจะต้องทำการคว่ำโต๊ะนะ แล้วก็เปิดวงเดือนแล้วเจาะให้มันทะลุขึ้นมานะ ให้แผ่นวงเดือนมันขึ้นขึ้นมาเนี่ย ใบเลื่อยวงเดือนมันทะลุออกมาข้างหน้านี้นะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวทำปลั๊กสวิตช์นะ เพื่อเวลาเรา เวลาเราเปิดปิดเปิดปิดเนี่ย มันจะได้แบบ เอ่อ ทำงานได้ถูกต้องของมันนะ เปิดปื๊ดแป๊ดอะไรเงี้ยนะ ก็คือมีเสียบเข้าปลั๊กก่อน เราทำเป็นปลั๊กเสียบปั๊บ แล้วก็พ่วงไปกับสวิตช์เปิดปิดนะครับ คือถ้าเกิดเราเสียบปลั๊กแล้วเอาปลั๊กตัวปลั๊กเนี่ยไปพ่วงออกไปข้างนอก แต่ว่าใช้สวิตช์เป็นตัวเปิดปิดแค่นั้นเอง เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิดเวลาทำงาน นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเดินปลั๊กกันนะ ก็มีเต้ารับแล้วก็ปลั๊กนะ แล้วก็สวิตช์ ไว้สำหรับเปิดปิดเวลา เราสั่งให้วงเดือนมันตัดไฟมานะ โอเค เรามาดูนี้กันนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะต่อปลั๊กกับสวิตช์ อันนี้มันเป็นสวิตช์แล้วก็ปลั๊ก คือหมายความว่าเราจะให้สวิตช์ไฟ เอา อันนี้มองไม่เห็น โทษทีครับ อันนี้ก็คือสวิตช์นะ แล้วนี่คือปลั๊ก เดี๋ยวเราจะทำการโดยการให้สวิตช์เนี่ยควบคุมปลั๊กไฟ หมายความว่าตอนนี้ถ้าไฟมาแล้วกดสวิตช์อะ เปิดอะ สั่งเปิดไฟถึงเข้ามาที่เต้ารับไฟนี้ แต่ถ้าเราไม่เปิดเต้ารับไฟเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะไม่เปิดทำงานมันก็จะไม่มีไฟนะ ก็ ลักษณะก็คือการต่อก็คือหมายความว่า ไฟที่มาจากไฟบ้าน อันนี้คือไฟบ้านนะ ก็คือถ้าเป็นเป็นขาวดำ หรือเป็นน้ำตาลฟ้าเนี่ย ก็คือมันเป็นลายกับนิวตันนั่นแหละ ทีเนี้ยคุณพ่อใช้สีน้ำตาลเป็นลาย แล้วก็สีฟ้าเป็นนิวตัน ซึ่งตัวปลั๊กเนี่ยมันจะมีช่องช่องบนอ่ะมันจะเป็นลาย ช่องล่างมันจะเป็นนิวตัน เนี่ยช่องด้านบนเนี่ยมันเขียนว่า L ลายเนี่ยตรงเนี้ยลาย นะไม่รู้เห็นกันไหมตัวนี้เป็นนิวตันก็คือเอาเข้าช่องนี้ส่วนถามว่าไปที่ปลั๊กไฟเลยอีกข้างหนึ่งไปที่ปลั๊กไฟเลยไม่ใช่ต่อลงนะถ้าเราต่อเป็นน้ำตาลอยู่ข้างบนสีฟ้าอยู่ข้างล่างเท่ากับปลั๊กนี้ใช้ได้เลยสวิตช์ไม่มีผล สวิตช์อาจจะต้องไปใช้อย่างอื่นเช่นไปเปิดหลอดฟงหลอดไฟหรืออะไรก็แล้วไปแต่ว่าอันนี้คุณพ่อจะมาใช้กับไอ้เครื่อง วงเดือนเนี่ยก็คือให้ตัวเต้ารับเป็นเป็นไฟที่ถูกจ่ายมาจากสวิตช์นะให้สวิตช์เปิดเมื่อไหร่ไฟถึงจะทำงานทันทีนะแต่ตัวสีน้ำตาลคุณพ่อเนี่ยแทนที่จะอยู่ช่องนี้ช่องสีดำนี่นะไม่ได้อยู่คุณพ่อก็ข้ามไปที่สวิตช์เลยก็เป็นสวิตช์ที่ยังไม่ได้เปิดเห็นไหมอันนี้คือสวิตช์ที่แม่ยังไม่เปิดด้านบน เสร็จแล้วจะรูไหนก็ได้นะจะซ้ายก็ขวาก็ได้นะให้เลือกเอาสักรูหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาปลั๊กดำตัวหนึ่งเอาไม่ใช่ปลั๊กดำเอาสายดำเส้นหนึ่งก็คือสายไฟเนี่ย เป็นตัวที่พอเราเปิดปุ๊บไฟจะจ่ายทันทีจ่ายทันทีหมายความว่าก็ให้มันตัวเนี้ยสีดำตัวเนี้ยย้อนกลับมาที่ลายของตัวเต้ารับ นะนึกภาพออกนะ นิวตันไม่ต้องไปสนใจเข้าแล้วเรียบร้อยปกติลายมันต้องเข้าลายแต่มันไม่เข้าลายก็คือให้เข้าลายไปที่เป็นของสวิตช์ ทีนี้สวิตช์เนี่ยมันจะไม่มีลายนิวตันมันจะมีแค่ เอ่อเป็นตัวลายอย่างเดียวเราก็เอาลายที่เป็นตัวไม่เปิดไฟเข้าข้างบนไฟเข้าด้านบนไฟออกด้านล่างให้มากลับย้อนกลับมาก็คือเส้นดำเนี่ยย้อนกลับมาที่ตัวตัวเต้ารับตัวเมีย สรุปก็คือพอเวลาเราไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟก็คือไฟอ่ะ มันก็จะไม่จ่ายเข้ามาที่ปลั๊กนี้แต่เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟเมื่อไหร่ปุ๊บไฟจะจ่ายเข้ามาที่ปลั๊กนี้หมายความว่าปลั๊กนี้จะถูกควบคุมโดยสวิตช์นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจริงไหม ก็คือเดี๋ยวเราจะ ใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนลักษณะนี้ก่อนอันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กนี่นี่ปลั๊กนะทำปลั๊กไว้เสียบ นี่นะตัวนี้นะ ไม่มีที่วาง ก็คือเนี่ยเราเสียบไปเนี่ยมันไม่มี นี่ไม่มีใส่ไม่มีไฟเข้ามาสักช่องเลยแต่เมื่อเราเปิดสวิตช์ เสียบ นี่ไฟมาเห็นไหม เครื่องมันดังแดงๆเห็นไหม เห็นไหม แต่ถ้าเราปิด ดับ ไม่มีไฟมาสักช่องเปิด ไฟมาเห็นไหม เนี่ยตัดทันที ปิดตัดเลยโอเคก็คือเราต่อถูกต้อง ก็คือข้างล่างเป็นเป็นไฟเป็นลายข้างบนเป็นนิวตัน ตอนนี้มันก็เรียบร้อยหมดแล้วนะตอนนี้โต๊ะเรียบร้อยหมดแล้วก็คือ ตัดได้อะไรได้นะเนี่ยข้างใต้มันจะเป็นประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราต้องยกใบมีดขึ้นแล้วให้มันฟันทะลุมาทางนี้เพื่อจะได้รู้ว่ามันตรงไม่ตรง ทีนี้แหละจะสนุกตอนนี้แหละ เนี่ยเราก็จะได้ ใบมีดขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตป้องกันนะดึงปลั๊กออกก่อนตอนนี้ก็คือได้ใบมีดมาละ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องใช้เราเตอร์เบอร์เล็กคว้านรูตรงนี้นิดนึงเพื่อจะได้ให้มี ช่องมันตอนนี้มันมันใกล้กันเกินไป นะ นะ ตัดออกมาได้ฉากเป๊ะเลยนะ นะนะ จับชนฉากเป๊ะเลยนะนี่ นะ จับอีกด้านนึงก็ได้ จะหาว่าโม้ อืมฉากชนเป๊ะเลยเห็นไหม นะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับโต๊ะเล็กโต๊ะตัดไม้อันเล็กนะครับโต๊ะตัดวงเดือนตัวเล็กที่คุณพ่อทำนะอันนี้ก็วงเดือน อยู่ข้างหลังนี้อาจจะดูด้านนี้ดูง่ายๆนะ อ่าแล้วด้านนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิด นะครับแล้วก็ต่อด้วยปลั๊กเข้ามาแล้วก็เปิดสั่งการนะครับ นี่นะครับใบก็ใบตัดงี้นะครับ ตอนนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ตอนนี้ก็เอาลงได้ ปรับขึ้นลงได้ใบมีด ยกขึ้นแล้วก็ปรับลงได้ ตามความต้องการของเรา ไม่ใช้ก็พับเก็บเป็นโต๊ะอย่างนี้นะครับตรงกลางก็มีท่อนสไลด์ แบบเล็กๆทำกันเอาเอง ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้โต๊ะวงเดือนตัดนะแล้วก็เมื่อกี้ทดลองตัดให้เห็นแล้วว่ามันตัดได้จริงมันได้อะไรโต๊ะไม่ได้เลื่อนไม่ได้เขย่าอะไรมากมายนะ ก็ถ้ากลัวมันเขย่าก็เอาลูกยางมาติดข้างล่างกันหนืดเพราะว่าพื้นของคุณพ่อมันเป็นกระเบื้อง นะมันอาจจะลื่นแต่ถ้าเกิดเราติดลูกยางมันอาจจะหนืดมันอาจจะไม่เขย่า นะแล้วก็ไม่ได้ใช้ทำงานหนักมากก็คือตัดไม้ท่อนเล็กแล้วก็ อาจจะใส่ไม้อย่างเช่นใส่ใส่ร่อง อยากจะทำร่องก็ใส่ร่องอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็อนาคตก็เดี๋ยวก็เอาเราเตอร์มาต่อข้างใต้ก็ได้ก็คือเวลานั่นก็เป็นเราเตอร์ขูดด้านหนึ่งทำงานเราเตอร์ด้านหนึ่งทำเป็นวงเดือนอันนี้แบบมินิเลยโต๊ะเล็กๆเลยเพราะว่า บ้านของคุณพ่อไม่ค่อยมีเนื้อที่ก็เป็นบ้านตึกตั้งแต่ย้ายมาเป็นบ้านตึกก็เลยทำประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยเห็นไหมครับก็ทำโต๊ะวงเดือนแข็งแรงนะเอาไว้ใช้เพราะว่า อยากอยากใส่ไม้เพื่อเอาเข้าร่องเข้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีที่ใส่ แล้วโต๊ะมันรื้อไปนานแล้วก็เลยกลับมาทำโต๊ะเล็กไว้ใช้ ซึ่งทำอยู่ในห้องทำงานเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากฝุ่นก็อาจจะไม่ได้กระจุงกระจายเยอะตามนี้เลยเดี๋ยวให้ดูรอบๆเนาะอันนี้ก็คือด้านล่างเป็นอย่างนี้นะ ด้านข้างเดี๋ยวเราจะยกฝาให้ดูนะ อึ๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะติดตั้งหงายท้องนะครับปรับองศาได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขูดเดี๋ยวเราเตอร์มาขูดก่อนนะเราเวลาเราเอียงใบมันจะได้เอียงสี่ห้าองศามันจะได้แฉบได้เหมือนกันนะตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแค่เบื้องต้นเราเอาประมาณนี้ก่อนแค่ตัดแนวตรงอย่างเดียวกันนะไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับอ่ะคราวหน้านะคลิปอะไรก็อย่าลืมตามกดเข้าไปดูกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันทุกท่านนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบต้องไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามคลิปหน้านะมีโต๊ะใส่ไม้และจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวไปดูกันแต่ยังติดค้างกันเรื่องชั้นวางของตรงด้านขวาของโต๊ะทำงานคุณพ่อนะเดี๋ยวไปแก้ตรงนั้นให้ดูมีตรงนี้แหละแต่ยังไงก็ยังใช้เลื่อยมืออยู่นะบางอย่างก็ใช้เลื่อยมืออยู่ไม่ใช่มีวงเดือนแล้วก็ขยันใช้วงเดือนเปลืองไฟนะครับเอาแบบว่าให้เพื่อนๆทำกันได้ทุกคนไปแหละบ๊ายบายสวัสดีครับ